ไปถ่ายตรงนี้ก่อนค่ะ โอเคไหม อ่ะพร้อมค่ะ ไป
อยากให้พูดถึงซีรีส์เรื่องนี้หน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะระวังคอนเซ็ปต์ของเรื่องไว้ยังไงบ้าง
มองกล้องนะคะ
Twins The Series นะครับเป็นซีรีส์ที่แบบเป็นซีรีส์แห่งปีเลย เพราะว่าเป็นซีรีส์ที่ส่งเสริมเรื่องกีฬา วอลเลย์บอลแล้วก็กีฬายูยิตสูนะครับ ซึ่งเป็นกีฬาประเภทที่ยังใหม่อยู่บ้านกับกับบ้านเรา แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะกีฬายูยิตสูเนี่ยเป็นกีฬาที่ทำชื่อเสียงให้ประเทศได้แชมป์โลกมาหลายสมัยหลายประเทศหลายเวทีมากนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนจะเห็นกีฬายูยิตสูผ่านเรื่องราวนี้นะครับ แล้วก็เป็นซีรีส์ที่ รวมแบบวาไรตี้มากนะครับ เป็นมีเป็นเรื่องแฝดเป็นซีรีส์ที่มีทั้งคู่ชายชายคู่ชายหญิงนะครับ เป็นซีรีส์ที่ feel good รับรองว่า คุณภาพคับแก้วแน่นอนนะครับ
มีการร่วมกันกับสมาคมยูทูบอยากจะทราบ
ใช่ครับ คืองานนี้นะครับจะ สำเร็จลุล่วงไม่ได้นะครับ ถ้าขาดพันธมิตรถ้าถ้าขาดพันธมิตรที่ดีนะครับ ซึ่งก็คือ สมาคมยูยิตสูประเทศไทยนะครับ โดยเราได้รับความสนับสนุนจาก ท่านนายกสมาคมท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชาญชัยสุขสุวรรณนะครับนะฮะแล้วก็ได้รับอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือจากคุณอาร์มนะครับอาทิพรภูลสวัสดิ์ซึ่งเป็นประธานบริหารนะครับของกลุ่มลลิสาเนอร์ซิ่งโฮมนะครับเป็นธุรกิจที่ดูแลสุขภาพผู้สูงวัยนะครับ ซึ่งกำลังมาแรงมาก เพราะฉะนั้นงานนี้ เต็มที่มากเลยครับ
อย่างในซีรีส์เราได้เอาศาสตร์ตรงนี้เข้ามาร่วมในซีรีส์ยังไงบ้างครับผม
อะไรนะฮะ
ศาสตร์เนี่ยครับพวกเล่นวอลเลย์เพราะว่าเห็นบอกว่าพาน้องๆให้ไป เล่นเลยยังไง
คือคือกีฬายูยิตสูและวอลเลย์บอลที่เอามาเกี่ยวข้องเพราะผมเห็นว่าวอลเลย์บอลเนี่ยยังเป็นกีฬาที่คือเป็นกีฬายอดฮิตนะครับ ซึ่งประเทศไทยก็ทีมชาติไทยก็ทำผลงานได้ดีมากทั้งชายและหญิงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวที วี เอ็น แอล แล้วก็พวกลีกต่างๆนะครับ ส่วนยูยิตสูนี่ก็เป็นกีฬาที่อย่างที่เรียนนะครับว่าเป็นกีฬาที่ใช้ป้องกัน กับชีวิตประจำวันป้องกันคือใช้เป็นเป็นประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันนะครับ ใช้จริงได้นะครับ เวลาเวลามีเกิดอุบัติเหตุ หรือว่ามีเวลาเจอแบบว่า เหตุการณ์ที่ไม่ดีเลวร้ายนะครับ เราสามารถใช้วิชายูยิตสูเนี่ยป้องกันตัวเองได้นะครับ ซึ่งมันจะดีต่อเยาวชนนะครับ แล้วก็ดีกับบุคคลทั่วๆไปได้พ่อแม่ผู้ปกครองก็สามารถนำไปใช้ได้ทั้งหมดเลยครับ
ความน่าสนใจของซีรีส์เรื่องนี้มันอยู่ตรงไหนอะฮะ
ทำไมเราถึงอยากหยิบมาทำอะครับผม
คือ ก่อนก่อนหน้านี้นะครับเป็นโมเดลลิ่งนะครับผลิตนักแสดงเข้าช่องไปหลายหลายช่องนะครับ รวมทั้งช่องสามด้วยนะครับ แล้วก็ เราเห็นว่าพอถึงเวลาหนึ่งอ่ะเรา ควรจะทำอะไรที่มันแบบว่ามากกว่าตรงนั้นแล้ว แล้วตอนนี้ซีรีส์มันกำลังเป็นที่นิยมเราก็คิดว่าอยากจะสร้างซีรีส์ดีๆให้กับคนไทยนะครับได้มีความสุขกับซีรีส์เรื่องนี้โดยใช้กีฬาเป็นตัวนำครับ
งั้นมาทางสมาคมหน่อยครับทำไมตัดสินใจมาร่วมงานกับ ซีรีส์กับซีรีส์เรื่องนี้ครับ
อย่างนี้ครับก็เผอิญผมนอกจากเป็นนายกสมาคมแล้วยังเป็นผู้แทนสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยทั้งหมด แปดสิบเก้า สมาคมด้วย เรามองว่า ซีรีส์ที่เป็นซีรีส์ดีๆอย่างซีรีส์กีฬาเนี่ยตอนนี้มันมันน้อยมากไม่มีเลยนะครับ เราก็อยากเข้ามาร่วมแล้วก็ส่งเสริมแล้วก็ทำให้ถูกถูกทิศทางทำให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆได้มาเล่นกีฬามากขึ้น แล้วก็เผยแพร่เรื่องกีฬาครับผม
อีกท่านหนึ่งครับเห็นยังไงครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ถึงได้มาร่วมมือในการกำกับซีรีส์
ครับ อ่าโดยปกติชอบลงทุนในธุรกิจด้านสุขภาพอยู่แล้วนะครับแล้วก็ชอบคอนเซปต์ของซีรีส์เรื่องนี้นะครับเพราะเป็นคอนเซปต์ที่ส่งเสริมเรื่องกีฬาแล้วก็ส่งเสริมอ่าเกี่ยวกับสุขภาพนะครับผมก็เลยตัดสินใจมาลงทุนด้วยกันครับ
อ่ะพี่เต๋านิดนึงครับกับซีรีส์เรื่องนี้เป็นไงครับพี่เต๋า
ครับผม ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่พี่เชิญมานะฮะแล้วก็รู้สึกรู้สึกดีใจที่แบบว่ามีซีรีส์ที่แบบว่าส่งเสริมการกีฬาเข้ามานะฮะแล้วก็จะมีในเรื่องของบทบาทที่เป็นอ่าไม่ว่าจะเป็นคู่รัก ทั้งชายหญิงทั้งชายชายมีครบทุกรสชาตินะฮะก็ขอให้ละครเรื่องนี้ประสบความสำเร็จนะครับพี่นะฮะ
ใช่ใช่ครับ อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
ตอนนี้เริ่มถ่ายทำอะไรไปหรือยังคะสำหรับซีรีส์
คืออ่าจะเริ่มเปิดกล้องต้นเดือนหน้านะครับแล้วก็มีกำหนด on air ที่ช่องสามนะครับ เอ่อ episode แรกตอนแรกวันที่วันศุกร์นะครับเป็น prime time ด้วยนะครับเริ่มวันศุกร์ที่สามพฤศจิกายนนะครับเวลาสี่ทุ่มครึ่งเป็นตอนแรกนะครับ ติดตามให้ได้เลยนะครับ
อันนั้นฝากฝากซีรีส์เรื่องนี้เลยครับ
ครับก็สุดท้ายนะครับขอฝากซีรีส์เรื่องนี้ไว้ในเอ่ออ้อมอกอ้อมใจนะครับของคนไทยทุกคนนะครับเราเชื่อมั่นว่าจะเป็นซีรีส์แห่งปีแน่นอนเพราะว่าใช้งบ งบทุนในการสร้างนี่ก็ มากอยู่นะครับแต่ว่าอันนั้นเป็นแค่ปลายทางแต่ต้นแต่แต่จริงๆเราตั้งใจตรงนี้เพื่อจะให้แบบว่าเป็นของขวัญเลยเป็นของปีใหม่ประชาชนเลยนะครับคนไทยเลยได้ดูซีรีส์ดีๆรับรองว่าเป็นซีรีส์เดียวใน ของประเทศไทยเลยนะครับที่มีเป็นคู่แฝดและเป็นกีฬาทั้งวอลเลย์บอลและยูยิตสูนะครับ โปรดติดตามเลยนะครับขอฝากด้วยครับ
คร
คัรับผมขอบคุณครับ
บ เปิดครับทุกคน
เสร็จแล้วนะ
เดี๋ยวขอเซ็ตน้องนักแสดง